ในโพชฌงค์เจ็ด หนึ่งในโพธิยปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ แต่โพชฌงค์เนี่ยเป็น เป็น เป็นธรรมะองค์หนึ่ง อยู่ในโพธิปัก องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ นะครับมีเจ็ดประการ หนึ่งสติ สองธรรมวิจยะ สามวิริยะ สี่ปิติ ห้า ปัสสัทธิ หกสมาธิ และเจ็ดอุเบกขา วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องธรรมวิจยะ ธรรม วิจยะก็คือการวิจัยธรรม การ การสอดส่องธรรมการพิจารณาธรรมโดยแยบคาย ตัวนี้แหละแต่ละคนธรรมวิจยะไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ถ้าใครปัญญามากก็พิจารณา โอปนิโกได้ละเอียดได้ลึกซึ้ง แต่ถ้าปัญญาน้อยก็พิจารณาไปตามภาชนะที่เรามีคือได้แค่นั้น เช่นเรื่องกรรมเนี่ย บางคนก็เชื่อว่าเออกรรม กรรมพิจารณาได้อย่างเดียวคือกรรมในชาตินี้ ว่าเออมันมี มันยุติธรรมจริงซื่อสัตย์จริง มันให้ผลจริงก็พิจารณาได้แค่นี้สุดท้ายก็มาทำกรรมชดใช้กรรมคือทำกรรมดีบ้างกรรมเลวบ้างกรรมดีบ้างกรรมเลวบ้าง นี่ที่ผู้ที่มีปัญญานะพิจารณาเรื่องกรรมคือแค่ชาตินี้ชาติเดียว แต่ผู้ที่มีปัญญาเขาเรียกปุพเพกตปุญญาตา สั่งสม ปัญญามาในอดีตชาติด้วยโอ้จะพิจารณาลึกครับ ลึกไม่ใช่กรรมว่าซื่อสัตย์ยุติธรรมอย่างเดียวหรอกมันพิจารณาลึกมากเลย ลึกไปถึงว่าเอ๊ะกรรมเนี่ย ถ้าเราเคยมีกรรมเกี่ยวกับความโลภเนี่ย หรือกรรมมี เคยทำในเรื่องของความโกรธ ความอิจฉาริษยาหรือกรรมในเรื่องของโมหะคือความหลงความไม่รู้เนี่ยมันพิจารณาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องละเอียดยิบเลยนะนี่ฝ่ายโลภะคือฝ่ายโลภนี่ฝ่ายคือฝ่ายโทสะคือความโกรธรวมทั้งอิจฉาริษยา จ้องจับผิดผู้อื่น แล้วก็ กรรมแห่งการโมหะไม่รู้ไอ้ตัวนี้เป็นประธานเลยเพราะเราไม่รู้ไง เราต้องให้มันรู้ให้ได้คือเกิด อวิชชานะคือความไม่รู้ให้เกิดวิชาคือความรู้ รู้ให้แจ่มแจ้งแล้วมันจะรู้ละเอียดอย่างนี้ครับในเรื่องกรรมแล้วมันจะแก้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปที่ถูกจุดนะครับที่ถูกจุด เป็นแผล ที่ตา ก็ต้องรักษาที่ตา ไม่ใช่เป็นแผลที่ตา ไปรักษาที่ที่แขน มันก็ไม่ตรงจุดครับ ฉันผู้มีปัญญาในเรื่องของกรรมจงพิจารณาละเอียดนะครับมันมีทั้งกรรมในอดีตชาติกรรมในปัจจุบันชาตินะครับฉันต้องแก้กรรมให้ตรงจุดใจน้อย โลภ เราจะแก้วิธีเราโลภแก้ได้ยังไง ขี้โกรธขี้อิจฉาริษยาผู้อื่น ชอบเพ่งจับผิดผู้อื่นมันจะแก้ยังไง นี่ต้องพิจารณาเลยเดี๋ยวมันจะค่อยๆเกิดปัญญา นะครับพอสมควรครับข้อคิดสะกิดเตือนใจในวันนี้สวัสดีครับ